สวัสดีค่ะ จาก www.thelovemode.com นะคะ พามาดูป้ายชื่อบ่าวสาวสไตล์วินเทจอีกแบบหนึ่งค่ะ แบบนี้เนี่ยคู่บ่าวสาวต้องการที่จะให้ปรับพื้นสีเป็นสีม่วงนะคะ เป็นโทนอ่อน มาดูการไดคัตขอบมุมป้ายกันค่ะ ว่าความโค้งมนเนี่ยจะเป็นไปตามแบบฟอร์มของลวดลายของป้ายนะคะ โดยจะไดคัตออกมาได้ค่อนข้าง smooth สวยงามค่ะ การไดคัตจะไม่มีปัญหากับทางร้านนะคะ เนื่องจากเราไดคัตด้วยเครื่องจักรค่ะ ไม่ได้ไดคัตด้วยแรงงานคน ป้ายชื่อของเราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามลูกค้าต้องการนะคะ และสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามที่ลูกค้าต้องการด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าอย่างไรสนใจที่จะออเดอร์ป้ายชื่อบ่าวสาวติดเวทีงานหมั้นงานแต่ง Black Dot สามารถเข้าไปออเดอร์ได้ค่ะที่ www.thelovemode.com นะคะ ขอบคุณค่ะ